ครับช่วงนี้ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พบกับเชฟโจจัดไปเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเมนูบ้านๆครับ หลังจากที่ เจอ ฝนนะครับเนาะช่วงนี้ โนอึลโนอึลครับ ก็อาจจะมีผลกระทบหลายบ้านอยู่นะครับเนาะครับ โดยเฉพาะต้นบักฮุงครับโอ้ยหลายบ้านมันหล่นนะครับถือ พายุ พัดบักฮุงหล่นครับ นี่ก็เก็บมาอยู่หน้าเองครับนี่ อยู่สวนเอื่อยครับ ก็ย่ำใส่ถุงเอาไว้ นี่ครับใส่ถุงเอาไว้ เมื่อคืนก็ตำครับนี่ เหลือน้อยนึงอยู่ เหลือน้อยนึงกรอบๆนะครับแช่ตู้เย็นกรอบๆเลย ครับก็มาครับมาดิ พริกนี่ครับพริกกับกระเทียมพริกกับประมาณ 6-7 เม็ดครับนี่ ครับ มาแล้วครับเดี๋ยวตำให้พี่น้องมื้อนี้ได้สายบัวครับ สายบัวแต่ตลาด ท่าวังหิน หาเบิ่งมะระขี้นกบ่มีครับ มีสตำแบบออกโคราชโคราชจักหน่อยครับใส่ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บ จะออกหวานหวานหวานนัวๆจักหน่อยครับน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวแข็งครับ เก็บตัวไว้ในตู้เย็น เมื่อคืนก็ใส่ครับ คือแข็งแท้นอก เอาสำเนียงกันครับ แข็งไรครับ เอาพอครับ สิหวานพุด นี่หวาน น้ำตาลพวกน้ำตาลปี๊บนี่สิหวานออกนัวๆครับมันคือน้ำตาลทรายเฮาน้ำตาลทรายมันสิ หวานหวานแหลมครับ ตำใส่เลยครับ โอ้ อยากให้พี่น้องได้กินครับหอมพริกหลาย โอ้ มันจะเผ็ดครับ ครับมาปะเนี่ย มะเขือเทศครับ จักสองหน่วยบ่ใส่หลายดอกผมบ่ค่อยมักมะเขือเทศปานใดแต่เขาว่า มันเฮ็ดให้นัวดี สมไปลอยดีครับเขาว่า ทำอยู่แล้วครับ ซ้ำจานหนึ่งนะผมกะว่าใส่จานหนึ่ง ผักเน่า ใส่ลงไปเปลือกครับ อีกจักหน่อย เสริมแห้งกับบ่แซ่บปานใดครับ เอาเปลือกน้ำครับจะสีหอม นี่ครับปลาเดียกครับปลาเดียก จักสองช้อนครับ สองช้อนก่อน เดี๋ยวซีมเบิ่งจึง คันบ่นัวก็สิใส่อีก น้ำปลาแท้ครับปลาแท้ จัก ช้อนครึ่งครับ ช้อนครึ่งมันจะ เค็มหลาย อันนี้น้ำตาล น้อยนึงครับน้ำตาล พอครับ ยั่วครับ โอ้ ฟง ฟงครับฟง ยังบ่นัว ยังบ่นัวยังผสมไปเลย ปลาแดกครับ เดี๋ยวเชฟโจบักนาวสิอีกจักหน่อยครับ ไอ้ครับบีบนาวใส่รส บัดนี้บักฮุงลงครับบัดนี้ ฮุงลง ใส่เบิดโดดเนาะให้เบิดถุงเลย นี่ครับ สำจานหนึ่งนะ โอ้ลืมครับ โอ้ย นี่ครับ สายบัวมาซื้อมา10 บาทครับ หักสะดวก ส่วนหนึ่งหักใส่ส่วนหนึ่งก็กินเกี๊ยมครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ข้าวเหนียวเห็นเนาะบัดนี้ โอ้มันมีใหญ่มันครับโอ้ เจ็บโจก็ได้ เนี่ยเขาเอิ้นตัดบัวยังเหลือใย โอ้ <laughs> เคยกินแต่เขาซื้อมาก็กินโลดนะ โอ้ สมพอดอก หักบ่ นี่ โอ้ นี่ ตัดบัวยังเหลือใย ป๊อก นี่ โอ้ เชฟโจก็ได้ <laughs> นี่ ว่าอยู่มันคือเหนียวแท้ โอ้ เนาะ อย่าฟ้าวว่าเชฟโจครับเด้อ โอ้ เคยเพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกเลย เอาสายบัวมาตำก็ได้ ผมเห็นอยู่ในร้านนะ ให้เข้ากันจักหน่อย เอา พอแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ตำหยังเนาะ ตำโคราชเนี่ยไป เขาคล้ายๆ ว่าตำโคราช ใส่น้ำตาลปี๊บออกหวานจักหน่อยคือตำไทย แต่ว่าใส่ปลาแดก บ่มีแต่กุ้งกับบักถั่วเท่านั้นแหละครับ ครับ เอาวางนี่ก่อน เดี๋ยวสายบัวกินแกล้มกรอบๆ โลด เดี๋ยวไปลอกก่อนเดี๋ยวจักหน่อยครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเจอกับไอ้เชฟโจครับ เดี๋ยวจัดใส่จานพร้อมกินให้เบิ่งครับ ครับ ช่วงนี้ขอบคุณครับที่ติดตามครับ